นะฮะวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับแคนของเราว่า
ต้นก่อนเลยต้นก่อนเลย
มันเป็นยังไง ก็ คิดอยู่ฮะ ก็คุยกับพี่ฟูแล้วก็ไอ้ฟุกเมื่อกี้ข้างล่างแล้วว่า แค่เราอ่ะ มันมีสาย
อันนี้จริงจังนะครับ จริงจังนะครับ
ก็ผมก็
User joined your channel.
แน่ฝัดอีกแหละ ก็คือ
ใครฝัดก็เตะเลยใครฝัดเตะเลยใครฝัดเตะเลย
<laughs> ฟังหน่อย
บอกให้ฟังเอ้ยบอกให้ฟัง
ก็คือว่าตอนนี้มันมีสาย แล้วตอนนี้เรื่องดูของ เรื่องอะไรมากมายอ่ะ แล้วมีหลายๆคนเขา inbox ข้อความมาหาผม เขาบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งอ่ะ อาจจะพูดมาก เด็กคนหนึ่งอ่ะเวลาตายแล้วชอบของตก อะไรประมาณนี้ อ่ะไม่ใช่เวลาตายแล้วชอบบ่น เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายแล้วกูไปแล้ว อย่างเงี้ยฮะ คือก็คุยกันแล้วผมก็ไม่รู้สิ มัน รำคาญอะ ไม่ชอบอะ อะไรวะมึงตายแล้วมึงบ่นอะ แต่ก็คือมีคนถามนะแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้โทษไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองใครนะแต่ขอเล่า ก็คือเขาบอกว่า คนที่ชื่อ XL Off เป็นสาย XL Off ตายชอบบ่น XL Off ชอบมั่วอะไรประมาณเนี้ย ผมก็คิดแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ถ้าทำอย่างนี้ก็โอ้ไอ้สัตว์เล่นมากันแล้วเหี้ยไม่คิดว่าจะเป็นคนอย่างนี้ไอ้เหี้ยแบบโอ้โหแบบกูแบบ เฮ้ยกระเหือดอะนะ
อันนี้
ก็
ไอ้สัตว์
เสียใจอันนี้เสียใจจริงๆนะ
เออ เออ
ออฟเราก็อยู่มาตั้งนานแล้วทำไมต้องแบบเก็บของเพื่อนทำมาเป็นเก็บก็ต้องจบที่
แม่ง
จบ
แคนอยู่ดี
ออฟฟังก่อนออฟอย่าเพิ่งออกไปออฟ
เออ
อย่าเพิ่งออกต้องฟังให้จบก่อน
ฟังพวกพี่ก่อน โอเคป่ะ ก็คือเราประชุมกันละคือเครียดนะเมื่อกี้นะ
พูดจบเออไอ้เหี้ยคือทุกคนก็รักนะเว้ยแต่ว่าทำยังไงได้อะ
บอกเลย
เออแต่มาทำอย่างเงี้ยมันเสียใจเว้ยออฟ
ก็เราคุยกันแล้วอะเออ
ทำไมทำงี้วะเป็นสายแคนอื่นแล้วก็
ไม่ดีอ่ะ
เก็บของของหายบ่นทำไมต้องทำขนาดนี้วะออฟ
คือแต่ออฟอย่าเพิ่งออกนะคือ
เออ
User disconnected from your channel.
พี่จะพูดประโยค นี้สุดท้าย ออฟ พี่กะจะเอาออฟออกไป จากสกิท
ออฟจะยอมรับได้หรือเปล่า
User joined your
พี่ฟู
พิมพ์มาเลยออฟยอมรับ
channel.
เปิดไมค์พี่ฟูเปิดไมค์พี่ฟูเปิดไมค์ทุกคน
ได้หรือเปล่า ออฟจะยอมรับได้หรือเปล่า
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
อย่าพูดนะถ้าเปิดแล้ว
ทุกคนอย่าพูดนะครับพี่ฟูเปิดไมค์เลย
Your channel was edited.
ครับคือตอนนี้ ก็ เครียดแล้วเมื่อกี้ นะใช่ปะเรื่องออฟ
อ่า
ครับคือทุกคนอย่าเพิ่งพูดนะ ผมจะนับ1ถึง10แล้วให้ทุกคนพูดตามผมนะ โอเคไหมครับ
โอเคโอเค
คือทุกคนต้องพูดตามเลยนะอย่าเงียบนะ
โอเคโอเค
ครับ
เงียบนะพูดตามทุกคนนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวถามออฟก่อนออฟจะยอมรับได้เปล่าว่าถ้าออกแคนไปอ่ะออฟจะยอมรับได้หรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวลบเกมทิ้งเลยพี่
ถามจริงๆออฟยอมรับได้หรือเปล่า
ยอมรับได้
ร้องมาเลยออฟร้องมาเลย
ออฟร้องมา
ไม่คือมัน
ทิชชู่มวนสองม้วน
นะก็ไม่รู้อ่ะเขา inbox มาอย่างนี้
มันต้องยอมรับไป
แม่งรู้กันอยู่ไอ้เหี้ยกูก็โอ้ไอ้สัตว์แป้ง
ก็เดี๋ยว
ไม่ต้องบ่น
นับ1 2 3 4
ไอ้เขียว
5 6 7 8 9 10 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อยู่ในสั้น
สุขสันต์วันเกิดพี่ออฟ
เฮ้ยเดี๋ยวขออวยพรน้องก่อนขออวยพรน้องก่อนของคนแรกออฟเมื่อกี้ที่พูดไปไม่โกรธกันนะ เมื่อกี้ก็แซวเล่นคือออฟก็อยู่กับพี่มา ออฟก็อยู่กับพี่มาเป็นปีแล้วก็ขอบคุณที่อยู่กับสกิทขอบคุณที่อยู่กับ INCT แล้วก็ขอบคุณที่อยู่กับอีเป็ดขอบคุณที่อยู่กับแคนอะไรนะ CUNT INCT อีเป็ดแล้วก็มาที่แคนสกิทโล ขอบคุณแล้วก็ CNPH ขอบคุณที่อยู่กับเรานะออฟนะ ก็ วันนี้เป็นวันเกิดออฟ ก็ขออวยพรนะ ขออวยพรนะรวยๆมีเมียสวยๆเศรษฐีพันล้านรวยแล้วอย่าลืมกูลืมกูกูเครียดกูเกลียดมึงกูเตะออกแคนไอ้สัส โอเคใคร
พี่ฟูพูดดิ ปิดไมค์ไหมวะ พี่ฟูก่อนเลยพี่
เมียมันต้องตบเขากู
พี่ฟูเลย
ออฟ
ครับผม
น้อง
แค่นี้แหละพอไอ้สัตว์
แต่วันเกิดเลยมีความสุขมาก
ๆครับผม
โอเค อย่าลืมกูแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมันเศร้าอ่ะกูจะร้องไอ้สัตว์
งงเลย
ไอ้ออฟ
อะไร
มีความสุข
ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะเว้ย
เอ้ยไม่มีอะไรมาก
กูก็ไม่มีอะไรมากอ่ะมาเอาโมซินกูบอกหนึ่งมา
ได้เลย
ไม่มีอะไรมากอ่ะก็อยากจะบอกออฟว่า happy birthday แค่นี้คำสั้นๆแต่มันสำคัญ
ทุกคนรวมตัว safe บนเลย
มันยาวตรงที่พูดที่เพ้อนี่แหละพี่
ทุกคนรวมตัว safe บนเลย
ไป
ไป safe บนเนี่ย
เจอกัน78ครับเจอกัน78